ใครตามหารถสุดประหยัด ราคาร้อนแรงแห่งปี ตัดสด 219,000 บาท ไม่มีอีกแล้วกับ Toyota Vios 1.5J ปี 2016 เลขไมล์ย้ำนะฮะ 97,000 กิโลครับ รถไม่เคยติดแก๊ส รถบ้านเดิมๆแท้ๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ล้วนๆนะครับผม รับรองสวยกิ๊บนะครับ ไม่เคยมีประวัติการชนแต่อย่างใดครับ น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ซื้อราคานี้ไม่มีแวต ไม่มีค่าโอน บัตรประชาชนใบเดียว จองผ่านร้าน 3,000 บาท นัดหมายขับรถกลับบ้านได้เลยครับ รถจอดอยู่เลียบทางด่วนรามอินทราเพื่อนๆ จัดไฟแนนซ์เครดิตดี เอาไปเลยครับ ฟรีดาวน์ครับ ใครสนใจรีบเลยครับ โทรมาเลยนะครับผม 0885845375 ครับ แบ่งกันกันแล้วกันครับ กับราคานี้ไม่มีอีกแล้วครับ ราคาสุดว้าวจริงๆครับ 219,000 บาทนะครับ รถเพิ่งเข้ามาเมื่อเช้านี้เองเพื่อนๆ ใครสนใจอย่ารอช้านะ Vios ราคาแบบนี้ในตลาดขายกัน 2 กว่าครับ ประมาณ 289 นะ แต่ที่เนี่ยขายกัน 219 เท่านั้นเองครับ รีบเลย